สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะที่ให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับ ออกเวลา 6 โมงเย็นนะฮานอยนี้นะวันทุกวันเลยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอผู้ชมทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้ให้8มันมา7กับ6นะ หลุดเลย หลุดเลยมาแต่ตัว ประกอบมันเท่านั้นนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่ะวันนี้มันมาดูที่วันนี้มันจะเป็นเลขอะไรให้9กับ0กับ1นะ92 02 93 03 94 04 95 05เอา95 05เดี๋ยว19 10นะครับตามนี้นะครับเด่นที่ เน้นที่9นะ9ก็อยู่ตรงนี้ทั้งแถบนะครับ เด่นอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ เป็นชุดวินก็ตรงนี้นะครับชุดวินนะ นี่รูดที่9นะครับรูดที่9นะ โอเคครับจัดไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเสร็จเลยครับ โอเคฮานอยปกตินะครับ ปกติ เสร็จเลยนะครับเสร็จเลยนะ โอเค9229 0220 9339 9449 0330 0440นะครับเด่นนะ ครับตามนี้เลยนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงๆๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ